เป็นป่าเป็น อะไรเลยนะเนี่ย นี่อาจารย์ลุง เที่ยวนี้พาเที่ยวทำแบบมั่วๆนะครับ มาเห็นภูเขา เห็นภูเขาตั้งงานอยู่ ก็เลยจอดแวะแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรแต่รู้ว่า เป็น ส่วนหนึ่งของ พื้นที่ของวัดถ้ำเขาวัฒนมงคลนะครับ ซึ่งเขาลูกเนี้ย ตามประวัติเขาว่าจะมี ถ้ำถึง30กว่าถ้ำแต่เขาเปิดให้ ที่ว่าพอ สาธุชนญาติโยมนักท่องเที่ยวพอเที่ยวได้อะ มีไม่กี่ถ้ำซึ่ง คลิปก่อนหน้านั้น คลิปก่อนหน้านั้นอาจารย์ลุงก็พาไปถ้ำที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆสถิตประดิษฐานอยู่ โอ้ยนี่มีแอ่งน้ำรอบ เป็นลำธารน้ำรอบภูเขาเลยอะ ลองดูได้นี่มีอาคารด้วยแต่ไม่รู้จะมีพระท่านอยู่เปล่า ผู้ติดตามรับชม ตามมานะครับตามมาเที่ยวกัน ซึ่งอาจารย์ลุง บอกตรงๆเลยครับว่าเที่ยวนี้รู้สึก วังเวงพิกลพิกลครับ เป็นอาคารร้างด้วยครับ เป็นอาคารร้าง นี่ครับ เป็นเพิงผา แต่ นึกว่าจะมีสะพานข้ามไม่มี มีแต่ ต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่ มีต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่แล้วก็เป็นแอ่งน้ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอาจารย์ลุงจะพยายามหา ถ้ำตะเคียนให้ได้ครับเห็นเขาบอกว่าถ้ำตะเคียนที่นี่ แรงมาก นะครับโอเคครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับสำหรับ การเดินป่าแบบมั่วๆก่อน วันนี้อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ได้เดินทางมา เที่ยวอำเภอเขาชะเมาอีกรอบนะครับแต่เที่ยวนี้ มาแบบ มีจุดมุ่งหมายแต่เหมือนกับว่าไม่มี เพราะในระหว่างทางเนี่ยเจอภูเขา ซึ่งเป็น ป่า ดงดิบเลยครับมากมายเลย แล้วมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แล้วมันไม่มีป้ายบอก อะไรเลยครับว่าเป็นที่เที่ยว หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่เห็นว่า เป็นป่าเป็นเขา ซึ่ง รก และหนาแน่นไปด้วย หมู่แมกไม้ ดูแล้วมันชวนลึกลับน่าค้นหาดีครับนี่ขับมา ก็เป็นอีก จุดหนึ่ง ซึ่งมองดูแล้วมันมีอาคารร้างอยู่ กลางดงเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แต่วันนี้อาจารย์ลุงอ่ะ ตั้งใจจะมา หา มาถ่ายถ้ำตะเคียนที่เขาบอก แต่นี่ขับรถในระหว่างทางมายังไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวจะพยายามต่อไปนะครับอันนี้ก็เลยแวะถ่ายให้ดู ว่าเป็น น่าจะเป็นกุฏิ สงฆ์ร้างเปล่าเพราะอยู่ในพื้นที่500กว่าไร่ของวัดถ้ำวัฒนา โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกุฏิสงฆ์ครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของวัดถ้ำวัฒนา ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา ซึ่งเป็นกุฏิร้าง สรุปแล้วอาจารย์ลุง ใช่เลยนี่ อ๋อนี่ทางเข้าแต่ปัจจุบันไม่มี ปัจจุบันนี้ไม่มีพระอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีพระอยู่ครับ เป็นกุฏิร้างจริงๆด้วยครับอยู่เชิงเขา ซึ่งอาจารย์ลุงว่า ควรแต่การปฏิบัตินะถ้าเรา มาเพื่อมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม บำเพ็ญศีลครบ แล้ว ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วเรามาเพื่อ บำเพ็ญ เพื่อละกิเลสละนิวรณ์ทั้งหลาย อุ้ย เฮ้เห็นลางๆแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ อาจารย์ลุงเหลือบเห็นอยู่ มันจะมีทางข้ามไปได้โอเคครับ เดี๋ยวลุงไปดู